นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เปิดแถลงการเซร์คิโอ อเกโร กุนเชื่อปืนมีโอกาสโดนปาดหน้า เซร์คิโอ อเกโร อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตือนอาร์เซนอลการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ยังไม่จบลงง่ายๆและมี 3 ทีมที่พร้อมจะแซงหน้าเข้าวิน ปืนใหญ่นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนในขณะนี้โดยอยู่เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้ตาม 5 แต้มแถมยังแข่งน้อยกว่า 1 นัดโดยมีนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตามมาห่างๆอีกด้วยซึ่งทางอัลเกโลมองว่ายังมีโอกาสที่ 3 ทีมร่วม top 4 จะมีโอกาสแซงหน้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงมันจะเป็นอาร์เซนอลซิตี้หรือยูไนเต็ดอัลเกโลก้าวกลับ state.com นิวคาสเซิลก็ไม่อาจจะมองข้ามได้เช่นกันพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งซีซั่นแรกผมจะไม่พูดไปไกลว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่คลิกกันพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีการแข่งขันอย่างสูงและเป็นเรื่องปกติมากๆที่จะเห็นทีมเต็งเสริมทัพและกลับมาอยู่ในมาตรฐานของตัวเองอีกครั้งมันคงไม่นานสำหรับอาร์เซนอลหรือยูไนเต็ดที่จะกลับมาสู่เส้นทางทั้งสองทีมประสบความสำเร็จอย่างมากกับอาร์เซนเวนเกอร์และอเล็กเฟอร์กูสันและตอนนี้พวกเขาก็กลับมาอยู่ในการต่อสู้แล้ว ซิตี้ได้แชมป์4จาก 5 ปีหลังพวกเขายังอยู่ในการแข่งขันซึ่งนั่นต้องระวังให้ดีพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 2 และพร้อมที่จะแซงหน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาซิตี้รู้ว่าจะเล่นยังไงในพรีเมียร์ลีกเราไม่อาจลืมการแข่งขันกับลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เป็นการตัดสินกันแบบฉิวเฉียดซิตี้มีประสบการณ์ในการเล่นช่วงสำคัญของฤดูกาลในฐานะผู้นำคุณไม่สามารถสลัดความรู้สึกที่ว่ามีคู่แข่งที่ร้อนแรงติดตามเราอยู่ได้ อัลเกโรเชื่อมั่นมูริดเข้ามายกระดับสิงห์ เซร์คิโอ อเกโร อดีตกองหน้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าการมาของมิไคโล มูริดจะช่วยให้เชลซีดีขึ้นอย่างแน่นอน สิงห์บลูทุ่มเงิน 88 ล้านปอนด์ดึงตัวรุกชาวยูเครนร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์เดือนมกรานี้ซึ่งเจ้าตัวได้ประเดิมสนามเกมแรกไปแล้วในฐานะตัวสำรองในเกมที่บุกเสมอลิเวอร์พูล0-0 และได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากการคว้ามูริดถือเป็นการตัดหน้าคู่ปรับร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลทางอาเกโรชี้ว่านี่คือชัยชนะของเชลซีและสตาร์วัย 22 ปีจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้อย่างแน่นอนสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีการเคลื่อนไหวแล้วและเหลือเวลาอีกไม่นานบางทีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในนาทีสุดท้ายมันยากที่จะบอกได้การเปิดปากของอัลเกโรตลาดซื้อขายมีความเคลื่อนไหวมากมายและทีมต่างๆก็มีการเสริมทัพที่สำคัญมากๆอย่างมูริดที่ย้ายไปเชลซีมันเป็นการยกระดับจิตวิญญาณของพวกเขาอย่างแท้จริงและดูเหมือนเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขาอีกด้วย และนี่ก็เป็นแถลงการผ่านสื่อของเซร์คิโอ อเกโรในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ว่ามันยังคงไม่จบลงง่ายๆ แฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับแถลงการของอเกโรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน